โอ้โหไอ้เฮียนี่ของจริงว่ะคือผมมี sup ส่วนตัวครับก็คือเกโกข้างๆผมเอง
เมนเกโกน <laughs> แต่โลกไม่ตันนะ
สมัยเขาเรียกอะไรสมัยเก็บถ้วยตอนที่ผมกำลังแบบช่วง prime RoV จริงๆอ่ะโทรศัพท์กากๆก็คือยังเล่นถึง supreme ได้อ่ะ ตอนนั้นก็คือแบบแม็กเป็นคนเอาเกโกไปแบกผมเอง
ใช่ และที่เล่นน้อยก็เพราะตรงที่เป็นตัวแบบพลิกเกม
แล้วมึงเอามาป่าด้วยไอ้เหี้ยมึงกวนตีนกว่าเนี่ย
นะเออว่าเฮียลืมเปลี่ยนนะ
เหี้ย meta ใหม่ว่ะเอาจริงครับทุกคนคือ skin เทโอนาร์อ่ะมันก็มีนะเว้ยที่แบบเป็น skin สีชมพูอ่ะเขาเรียกอะไร mythical มั้งซึ่งเอาจริงอ่ะกูไม่อยากเล่นเพราะกูเคยเล่นแล้ว เฮ้ย ไอ้นี่ไง skin นี้ผมเคยเล่นแล้ว เฮ้ยมาดิ มาดิครับผมมีเกโกยิงแช่ให้แล้ว flicker เลยโอ้โห และหนีเกโกกูไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไรอะไรอะไรอะ
ก็ไป เดิม
โอ้โห แม่งเอาคาป้อมเลยแต่ไม่เป็นไรกูมาช่วยมึงแล้ว แล้วกูลาดได้ได้ไงวะ
เฮ้ยเรน่ามาโบส
ไหนไม่ใช่ลิเลียตัวเดียวด้วยมาเทลด้วย เฮ้ย นี่อ่ะยิงเข้าไปสวนแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยแม่ง warp โชว์ด้วยไอ้แม็กดูดิ อะไรอะไรขึ้นไปดิขึ้นไปดิ <laughs> ขึ้นหัวแล้ว กลัวกลัว เฮ้ยมาดิมาดิเฮียมาดิฮะกูต่อมึงมีอาญาด้วยมาอะไรอะไรอะไรกูมีเกโกทำไมอะทำไมอะ <laughs> ขึ้นแล้วขึ้นแล้วมันกลัวมันกลัวตีป้อมกันไหม เออ ตันให้เราแม็ก เรียบร้อยครับโดน combo คุยน้ำกับแม็กซาร่าก็มาโอ้โห warp โชว์เลยอย่างงี้ โอ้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  โอ้โหไอ้เหี้ยมวยเอามึงจนนี่ไง เหี้ยปลา อะไรวะฉลามเออกูเรียกปลาไหลอะปลาหมึก เหี้ยฉลามกูวิ่งไปแล้วโอ้โห
ทำไมฉลามมันไม่มุดแล้วก็ไป กระซวก
นั่นดิ เฮ้ยเอาแล้วพวกกูปิดหลัง
ได้เวลาปิดทอง
นี่ไงอันติก็มาสวยโอ้โหอันนี้เรียบร้อยยิงฟรีอยู่ฮะไม่เป็นไร โอ้
ไม่โดน
ย แม็กไม่เป็นไร
เมื่อกี้ไอ้เอา execute
โอ้ย เย็ดเค
เฮ้ยมันวาร์ป
วับ ไอ้เหี้ยแม่งแอคด้วยแม่งแอคด้วย อุ้ยโอ้โหโลกสวยจัดจังหวะนี้สวยมากแม็กแต่มันอาจจะต้องตายว่ะมีฟอร์เรนลำอยู่ขอโทษว่ะนิดเดียวนิดเดียว เอาเฮียสวยโอ้โหเฮียนี่สวยจัดอีกตัวหนึ่งแน่นอนเฮียนี่ไม่ใช่ป่าแล้วเป็น support อีกตัวหนึ่ง มันปลาดอกเบ้าอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ โหโอ้โหโอ้โหโอ้กระโดดพี่ผมจะไม่ทำอะไรนะพี่ เฮ้ย ไอควายโดนฉลามกู แต่กูยิงเฮลอยู่กูขอโทษกูไม่รู้เรื่องกูไม่ผิด แต่จีน่ากูก็มา
เฮ้ยยีน่ามายีน่ามาโอ้โหแล้วจีน่าเกิด ยีน่าเกิดไง
อะไรวะนะ หายเลย
ทำไมมันเล่นแปลกๆวะ
จะว้าจะมีเหี้ยอะไร แรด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 แล้วกูยิงอันติไม่โดนนะ กูเชื่อว่าแม็กทำได้ โอ้ยเอ้าไอ้เหี้ยนี่ลาดกู
รายการสแนป
โอ้โหแล้วอย่างนี้โคตรสวยโอ้โหแน่นอน
มันยืนว้าวอีกแล้วบอส
<laughs> ทิ้งเพื่อนนี่เหี้ยยืนวาร์ปทิ้งเพื่อนเอ้ยแม็กเอามานาไปฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรน เฮ้ย สักตัวหนึ่งอะเทลก็ได้
ไปยืนดูหัวฟอเรน
โอ้โหแล้วกูยิงแรงกว่าเทลฝั่งนู้นไอ้เหี้ยโคตรเกิด เหี้ยโบ๊ทเกิดแล้วไอ้แม็กเลี้ยงอย่างสุดโอ้โหสวยมากแม็ก
แต่กูขอยิงระยะใกล้
เฮ้ยเหี้ยแม่งลาดกูด้วย ไอ้เหี้ยแม่ง support คนนี้แม่งตึง โอ้โห แม่งช่วยด้วยเอ้ยกูได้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 กลับบ้านแล้วแม็กเจอกัน
โอ้โห
โอ้โหเล่นยิง
มาเหรอ
stun ช่วยฉลามด้วยเอาฉลามตายแล้ว อันนี้แปลกๆละอันนี้แปลกๆละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เมื่อกี้มันเกินพอดี
เริ่ม ลืมเหมือนลืมดูเลือดตัวเอง
โอ้โหโบอสนี่กูเลี้ยงมึงดีเหลือเกินอ่ะแค่หนึ่งเอง
โอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิถ้าเราเล่น carry เราต้องรู้ระยะเดินของเรานะครับนี่อย่างนี้เลย warp โชว์เลย เหมือนมีคนจะฆ่ากู แม็กล่อซื้อมาเอามวยมาก็ได้ ล่อซื้อตัวหนึ่ง นี่มวยข้างบนมวยข้างบน เฮ้ยเฮ้ยเยอะฟอร์เรนเลยนะแม็กไหวเหรอ ไอ้เชี่ยเบิร์ดไม่ไหวว่ะ
โอ้โห
เชี่ยมันเป็นฟอร์เรนเบิร์ดไม่ไหวอ่ะตัวขี้โกงเกินอย่างนี้
เฮ้ยมันบอกไม่สนอะไรเลยนอกจากคิว
คือป้อมมันสามทางนี่คือไม่สนใจเลยเลยเหรอวะ เฮ้ย
รีไปโทษทีคิดว่ามันจะเล่น
ไม่อะไรไม่อะไร เฮ้ยเอาเลยต้องมารวมแล้วจังหวะนี้อ่ะ
โอ้กูโดนเลย <laughs> ไม่มีอันติละ
มวยนะ
บอลไม่มีละ
โอ้ สวย อ้าวแล้วกูรู้จุดยืนกูดีไงโอ้โหแล้วโดนเตะทีนึงกูไม่รู้แล้วกูกลับบ้านดีกว่ากูกลัวแล้วขอโทษ
ไอ้เขาขอร้องแล้วโบ๊ท
โอเคครับโอเคไปเราตีดากันดีกว่า มาแม็กกูรอมึงเกิดไว้รอพร้อมเล่นเนี่ยกันมา แม็กตู้มึงวิ่งเร็วกูอ่ะมึงเดินนำเลยไป
มันเห็นแค่มือกูตัวเดียวไง
เจดีวามนะเจดีวามนะ
เช็คระยะ เช็คหน่อย
โอ้โหหายเลย
นี่สินะพลังของดับฟาร์ม
แม็กยิงใส่เทลดิ กูตายด้วยงั้น
คิดว่ามันจะพุ่งเข้ามา
โอ้โหแล้วกูยิงสองทีหายโคตรแรง
โอ้ย
มาเล่นต่อเลย กูไม่กลัวแค่นี้
ไม่กลัวอยู่แล้วแหละมึงอะ <laughs> มีเกาะเกิด
นี่แล้วสับเป็นเคียวต่อ ไปได้เวลาจบบ้านแล้ว
ใช้ไปแล้วเหรอ
ก่อนจบขอยิงให้หมดเรียบร้อย
เอาไอ้ 2 คิว
อันนี้นี่คือซับเลี้ยงมาดีนะจนแบบเกิดยับอะ แน่นอน
ใช่ครับนี่คือ <laughs> เกโกนและนี่คือเกโกนที่โบ๊ทพูดถึงในคลิปที่แล้วนะครับผมนะ
ได้ MVP แล้วคลิปนี้ตัดหน่อยนะเพราะว่าเอาจริงเนี่ย ขี้เกียจตัดแล้วเหนื่อย